ประชาสัมพันธ์ข่าวสารหน่วยงานรัฐห้ามทุกคนเผยแพร่ใบจง 11 ทุกกรณีนะครับ หากเผยแพร่ออกไปเจ้าหน้าที่จะยุติในการส่งใบจง 11 ให้ทุกท่านทางช่องทางไลน์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คลิปนี้เป็นการจัดทำเพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารของหน่วยงานรัฐที่เปิดเผยเป็นสาธารณะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการรับข่าวสารไปถึงยังมือประชาชน เพื่อให้ได้สิทธิ์ที่ประชาชนพึงได้รับจากหน่วยงานรัฐ ข่าวนี้ผมเอามาจากเพจ TC Thailand นะครับ ที่แจ้งขอให้แรงงานไทยทุกคนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอล หรือผู้ที่เข้ากลุ่มลายบินแล้วนะครับ ปฏิบัติตามด้วยนะครับเขาก็มีภาพนะครับ แล้วก็แจ้งคำเตือนในเรื่องแบบใบจง 11 ห้ามนำข้อมูลแบบจง 11 ทั้งของตนเองและบุคคลอื่น ไปเผยแพร่โดยเด็ดขาด หากฝ่าฝืนคนงานที่มีความประสงค์จะขอแบบจง 11 เพื่อกู้เงินจากทางธนาคารจะต้องมาติดต่อขอรับแบบจง 11 ด้วยตัวเองณกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ นี่คือภาพนะครับที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ออกมา ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าใบจง 11 มันคืออะไรนะครับ ใบจง 11 จะเป็นแบบบัญชีรายชื่อคนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้งฝั่งไทยนะครับว่าเป็นโครงการอะไรนะครับ หน่วยงานไหนเป็นผู้จัดส่ง แล้วก็สถานที่ที่ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ว่ามีนายจ้างชื่ออะไรที่อยู่นายจ้างอยู่ที่ไหนนะครับ โครงการตั้งอยู่ที่ไหน แล้วจัดส่งโดยบริษัทจัดหางาน ของอิสราเอลชื่อบริษัทอะไรนะครับ จะมีข้อมูลบอก และก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยนะครับ ทั้งชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด วุฒิการศึกษา วันที่ท่านจะต้องเดินทางไปนะครับ แล้วก็อัตราเงินเดือนที่ท่านจะได้รับ แล้วก็มีรายชื่อของหัวหน้างานที่เป็นผู้รับรองในใบเอกสารจง 11 ด้วยนะครับ ในประเด็นเรื่องนี้นะครับ ทางช่อง Lungnoi เห็นด้วยกับสิ่งที่หน่วยงานรัฐแจ้งนะครับ จริงๆ ช่อง Lungnoi เคยแจ้งเตือนหลายครั้งแล้วว่า ห้ามนะครับเอาใบจง 11 ขึ้นไปบน โลกโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่ม LINE ก็ตามนะครับ ช่อง Lungnoi ได้แจ้งมาตลอด เพราะมันมีข้อมูลส่วนตัวของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด วุฒิการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายสำหรับตอนนี้เนาะที่มีมิจฉาชีพอยู่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะบางคนเอาใบจง 11 ของคนอื่นติดมาด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่น แล้วก็ ผมได้ทราบมานะครับว่าทางหน่วยงานพีบ้าที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับเขาก็ไม่ต้องการให้เอาข้อมูลนี้ไปเผยแพร่บนโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ และใบนี้ยังมีความสำคัญสำหรับคนที่ต้องการกู้เงินที่จะไปทำงานต่างประเทศนะครับทางธนาคารจะใช้ใบจง11เป็นเอกสารประกอบด้วยนะครับถึงจะกู้เงินเพื่อวัตถุประสงค์ไปทำงานต่างประเทศได้นะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมสนับสนุนในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกคนไม่ให้เผยแพร่นะครับใบจง11ออกไปแต่แน่นอนนะครับผมก็ทราบว่าหลายท่านก็อยากจะทราบว่านายจ้างที่เขาจะไปทำงานด้วยเป็นงานเกี่ยวกับอะไรทำงานอยู่เขตภาคไหนนะครับเพื่อที่เขาจะได้เตรียมตัวนะครับหลายท่านอาจจะว่ามีรุ่นพี่อยู่เขาก็จะติดต่อและพูดคุยกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัวว่าเขาจะต้องเตรียมของอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นช่องทางที่หลายท่านทำกันมาตลอดนะครับดังนั้นต่อไปนี้อาจจะไม่สามารถทำได้แล้วนะเพราะว่าช่อง Lungnoi จริงๆก็เคยบอกไว้แล้วว่าห้ามเผยแพร่ใบจง11ทั้งใบเลยนะให้เผยแพร่เฉพาะ ตรงกรอบนะครับตามรูปที่ผมบอกนะครับแต่หากเจ้าหน้าที่นะครับ ออกมาลักษณะนี้ว่าห้ามเผยแพร่ข้อมูลในใบจง11ก็อาจจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่นะครับส่วนใครจะไปถามนายจ้างก็เอาชื่อนายจ้างนะครับไปพิมพ์ถามกันเองดีกว่านะครับไม่ต้องไปก๊อปปี้ใบจง11ให้มันมีประเด็นเนาะให้มันมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจในบทบาทการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องรับภาระในการเจรจาหน่วยงานทางอิสราเอลครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นคนเผยแพร่เนาะแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับเชื่อในสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกแล้วก็ทำตามนะครับสุดท้ายแล้วท่านได้รับผลกระทบในการไปรับใบจง11ที่กองบริหารแรงงานไทยนะครับซึ่งจะทำให้ท่านเสียเวลานะครับแล้วก็เสียค่ารถนะครับในเดินทางเข้ามาที่กรุง ท่านก็ลองไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดดูเนาะเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับท่านไม่ควรจะได้รับโทษในการที่ทำให้ท่านต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเดินทางเข้ามากรุงเทพนะครับผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกคนนะครับมีจิตเมตตาแล้วก็จะช่วยเหลือท่านในเรื่องของใบจง11นะครับผมขอฝากไปถึงแอดมินเพจ TC Thailand นะครับ ผมทำคลิป เผยแพร่ข้อมูลนะครับประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับหน่วยงานรัฐนะครับผมเชื่อมั่นโดยบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้มีความผิดนะครับ แชร์ภาพหรือแชร์โพสต์ได้แต่ต้องกดปุ่มแชร์เท่านั้นแสดงว่าโดยหลักเนื้อแท้คือให้แชร์ได้นะครับแต่มันเหมือนว่าเพจ TAC Thailand เหมือนเป็นเพจเอกชนเหมือนเป็นเพจส่วนตัวที่จะมีรายได้เข้ามา ให้กับหน่วยงานเนาะการที่คนอื่นไป ดูนะครับ ภาพนี้หรือว่ามาดูข่าวสารนี้จากช่องทางอื่น อาจจะทำให้เพจ TC Thailand ได้รับผลกระทบทางด้านรายได้ มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะคุณคือเพจหน่วยงานรัฐนะครับ และคุณแชร์เป็นสาธารณะออกมา ผมไม่ขอพูดมากนะครับ ผมขอแจ้งแค่ว่าสิ่งที่ผมทำหากผิด ให้ท่านแจ้งผู้บริหารของท่าน แล้วก็ทำหนังสือฟ้องมาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องภาพของกลุ่มบินนะครับ ที่จะประกาศรอบบินแต่ละรอบ ทางช่อง Lungnoi จะให้เกียรตินะครับ ไม่เผยแพร่นะครับ ตามหมายเลขที่ท่านทำเป็นรูปไว้นะครับ จะเผยแพร่แค่ว่ามีรอบบินเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Lungnoi ได้แจ้งไว้ในคลิปก่อนนะครับ ส่วนคลิปประชาสัมพันธ์อย่างอื่น หากท่านเผยแพร่มานะครับ แล้ว Lungnoi ดูแล้วว่าเป็นการช่วยเหลือหน่วยงานรัฐนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้หน่วยงานรัฐนะครับ สามารถแจ้งข่าวสารได้กว้างขึ้นได้หลายช่องทางขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ช่อง Lungnoi สามารถกระทำได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ